นี่คืออะไรครับพี่น้องเบิร์นะครับ โอ้โหสุดยอดไอเดียเนาะของคนไทยครับ นี่ครับ ก็สร้างทุกบ่อนเธอเป็นแลนด์มาร์กเนาะนี่ครับ แต่มองนี่คืองาช้างนะครับ นี่ครับ งาช้าง ช่องนนทรีครับ โอ้โห ด้านซ้ายขวาก็ตึกสูงใหญ่โตมโหฬารเนาะพี่น้องนี่ครับมากใหญ่ครับ ย่านนี้มีความรุ่งเรืองจริงๆครับ แล้วตรงหน้านี้คืออะไร ช่างออกแบบเนาะคนไทยเนาะพี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ้งไปเบิ้งมากก็ขายรถเนาะ อันนี้คิดว่าเป็นรถบัสครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นแท็กซี่ครับ นะครับ เก๋ไก๋เนาะ โอ้โห สวยงามพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ฉากหลังก็เป็นตึกสูงละฟ้าครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเนาะไอเดียคนไทยครับ สร้างทุกที่ให้เป็นแลนด์มาร์คครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นรถครับ งามดีพี่น้องเอ้ยนี่ครับเบอร์นะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองบอนเฮาเดอร์ทั้งสองฝากฟังเนาะ เอฟ ซี ของบอนัทนะครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ช่องนนทรีครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเสริมเป็นทางเสริมหรือว่าสกายวอล์ก ไปที่ บี ที เอส ช่องนนทรีครับ ไปพูนครับเป็นทางเสริมครับพี่น้องนะครับ นี่ บี ที เอส สายสีเขียว ว้าวพี่น้องนี่ครับสวนทางกันครับ นี่มาอีกแล้วครับ งามดี เนาะ นี่ครับ แต่มองนี้คืออะไรครับ ก็ขอ ชมเชยเนาะ ขอชื่นชมครับไอเดียคนไทยครับ เพิ่นกะสร้างซูบอนเธอเป็นแลนด์มาร์คครับ นี่ครับพี่น้องเบอร์นะครับ เรื่องการสร้างแลนด์มาร์คเนาะต้องยกให้คนไทยนะครับเรื่องไอเดียนี่ครับ เอออันนี้น้องตัวอะไร ดูแล้วก็คล้ายผึ้งเนาะ อันนี้น้องอะไรเนาะ Hello Hello <laughs> อันนี้น้องอะไรครับ <laughs> ระวังหมดอายุ สวัสดีครับ ก็คิดว่าเป็นตัวผึ้งเนาะพี่น้องนี่ครับ กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยเพื่อคนที่เรารักครับ สวยจริงๆครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้อง มาเที่ยวชมความรุ่งเรืองเด้อครับ ย่านช่องนนทรีครับ ด้านนี้ก็เป็นสกายวอล์กเนาะ ด้านนี้ครับ เป็นสวนลอยฟ้าด้านนี้ ตรงหน้าก็เป็นทางเฮา รถเมล์โดยพิเศษ บี อาร์ ที นี่พี่น้อง ด้านนี้คือไฮไลท์ครับนี่ นี่คือไฮไลท์นะครับ มองนี้ก็เป็นสวนลอยฟ้าเนาะ ด้านเตอร์ก็เป็นคลองครับ เป็นคลองช่องนนทรีครับ มองนี้เพิ่นกับเปิดเธอมาส้มฟรีเด้อครับ มองนี้เฮากะสามารถมาสูดโอโซนได้ครับ หลังจากเลิกงานนะครับ หลังจากเลิกงาน ก็ สามารถมาเดินออกกำลังกายมาสูดโอโซนเนาะ หรือว่าจะพาแฟนมาหาถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศนี้ช่างโรแมนติกพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาแล้วครับทั้งคนไทยทั้งชาติต่างชาตินะครับ หน้านี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะพวก ต้นไม้กกไม้เบอร์ไม้ก็ เป็นสีเขียวเนาะเป็นสีแหวครับ เบอร์ไม้ก็คือใบไม้นะครับ สีแหวก็คือสีเขียวครับ ก็เป็นภาษาภูไทยนะครับ เฮาเฮามามองนี้เย็นตาเย็นเจอนะพี่น้องเนาะนี่ครับ สดชื่นสดชื่นครับ ลมก็เย็นจ้อยๆครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ด้านซ้ายมือผมคล้ายปีกล้วยเนาะ ดูไปดูมาก็คล้ายปีกล้วยครับ <laughs> แต่ด้านนี้ก็คือ Bank of China ครับ Bank of China ใหญ่โตมโหฬารเนาะ Bank of China ครับ เอด้านนี้ตึกทรงลายๆตึกสีลายๆครับ ก็มีหนุ่มฝรั่งครับเพิ่นก็มากับลูกชายครับแล้วก็ แฟนเพิ่นครับ นี่ครับ สวยงามพี่น้องเอ้ยนะครับ ด้านเตอร์ก็เป็นคลองนะครับ ด้านเตอร์หรือว่าด้านล่างก็เป็นคลองครับนี่ผู้สาวมาหาถ่ายรูปครับ สุดยอดเนาะเรื่องการออกแบบนะครับ เรื่องการออกแบบสวนหย่อมนี้ต้องยกให้คนไทยนะครับ ด้านซ้ายมือผมก็เป็นห้างเนาะนี่ครับ ก็ใหญ่โตมโหฬารครับ แต่ตึกนี้พี่น้องเบิ่งนะครับ ป้าติโทนี่ครับฮอดพูนครับ ป้าสูงเนาะ สูงแล้วฟ้าพี่น้องเอ้ยนะครับ คนสร้างก็เก่งเนาะ ไม่กลัวความสูงซะเลยครับ <laughs> ก็ขอเชิญนะครับถ้าเผื่อว่างเนาะขอเชิญมาหาถ่ายรูปครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือสวนลอยฟ้านะครับที่สวยงามครับ การไปการมากันง่ายครับ มองนี้ก็อยู่เคย บี ที เอส ช่องนนทรีครับ ไม่เกินสองร้อยเมตรเนาะ แต่มองง่าสางนี่คือแลนด์มาร์คครับ มองนี้ชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมาถ่ายรูปครับ ตรงงาช้างนะครับ เป็นงาช้างสีขาวครับ ด้านนี้ก็เป็น บี อาร์ ที เนาะ บี อาร์ ที รถเมล์ด่วนพิเศษครับ ด้านซ้ายมือผมก็คือสาทรสแควร์ครับ รูปทรงกับคล้ายปีกล้วยครับ <laughs> คล้ายปีกล้วยเลยครับ หรือว่าขายต้นข้าวครับ เบื้องไปเบื้องมาก็ขายต้นข้าวเนาะนี่ครับพี่น้อง ขายต้นข้าวนะครับ ขายต้นข้าวกำลังจะแตกรวงนะครับ นี่ครับ มองนี้พี่น้องสวยงามครับมองนี้ครับนี่ครับ มองนี้สวยจริงๆครับ เป็นงาช้างครับพี่น้องนี่ครับ สร้างออกแบบเนาะคนไทยนี่ครับ สร้างทุกอย่างเธอเป็นแลนด์มาร์คครับนี่ครับ ช่วงค่ำคนก็จะหลั่งไหลมาถ่ายรูปครับ โอ้โห สุดยอดไอเดียจริงๆพี่น้องเอ้ยนะครับ รถแท็กซี่ รถบัส <laughs> ฮัลโหล นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาหาถ่ายรูปแล้วครับพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆนะครับมุมนี้ครับ ว้าวพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ เก๋ไก๋เนาะ ฉากหลังก็เป็นงาช้างครับ อือหือ สุดยอดการออกแบบครับ โอเคบัดนี้กะสิขอพาพี่น้องไปด้านเตอร์ครับ ไปพูนครับไปด้านหน้าตึก King Power มหานครครับ แต่วันนี้ก็ยังไม่ขอพาขึ้นไปชม ตึก King Power นะครับเพราะว่ายังไม่มีตังค์ครับ <laughs> เพราะว่า ค่าโตกะ หนึ่งพันแปดสิบ บาทครับ ว้าว ด้านหน้าคือร้านกาแฟชื่อดังครับพี่น้องครับ รูปทรงกับคล้ายต้นคริสต์มาสเนาะนี่ครับ โอ้โหร้านสตาร์บัคนะครับ ด้านนี้ก็ไร้สายไฟไร้สายสื่อสารครับนี่ครับ ตอนนี้เมืองไทยก็เริ่มเอาสายไฟลงดินเนาะ สร้างสวยงามซะเหลือเกินครับพี่น้องนี่ครับ ตึกสูงล่อฟ้าครับ ด้านปูนเป็น King Power มหานครครับ เจ้าของเลสเตอร์ซิตี้เนาะ เจ้าของเลสเตอร์ซิตี้ครับ สาทรสแควร์ครับ ด้านตรงหน้าก็เป็น ทางเสริมนะพี่น้องนะครับ เป็นทางเสริมจาก บี ที เอส สองหนึ่งสี่มาที่ตึกสาทรสแควร์ครับ เป็นทางเสริมที่สวยงามครับ นี่ครับตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวแล้วครับพี่น้องเป็นชาวต่างชาติเนาะเป็นฝรั่งครับ ก็ขอเชิญนะครับถ้าเผื่อมาย่านนี้เนาะถ้าเผื่อมาเมืองไทยเนาะ ก็ขอเชิญมาเที่ยวชมความงามแล้วก็ ขอเชิญมา ขึ้นไปชมวิวที่ King Power มหานครนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ King Power มหานคร มองนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คเนาะ ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติเด้อเพิ่นก็มาชมวิวครับ เพราะว่าค่าตั๋วมันแพงครับ <laughs> แปดสิบบาทพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ไม่ขอขึ้นไปนะครับ ก็ขอเก็บตังค์ก่อนนะครับ <laughs> มาถึงแล้วครับด้านซ้ายมือครับ King Power มหานคร ตอนนี้ก็เริ่มมีชาวต่างชาติมาแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ งามดี ครับ นี่ครับ ตรงหน้านี้คือ King Power มหานครนะครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งนะครับ สูงมากครับ สูงละฟ้าเนาะนี่ครับฮอดพูนครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ แล้วสร้างได้อย่างไรเนาะพี่น้องคนขึ้นไปสร้างนี่ครับ ไม่กลัวความสูงเนาะ พื้นก็สวยงามครับ ด้านนี้ก็เป็นชาติต่างชาติแล้วก็เป็นทางเข้าครับ เป็นทางเข้าตึก King Power มหานครครับ ด้านนี้ก็เป็นช้างเอราวัณครับพี่น้อง เป็นช้างเอราวัณครับ ด้านเทิงก็มีเจดีย์เนาะนี่ครับ เป็นช้างเอราวัณนะครับ สวยจริงๆนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้า King Power มหานคร แต่ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ นี่พี่น้องเบิร์นะครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับ เริ่มหลั่งไหลมาแล้วครับ นี่ครับ เต็มครับ เปิ้นกาเต็มตัวขึ้นไปชมวิวเนาะ ราคา แปดสิบบาทนะครับพี่น้อง <laughs> ถ้าเพื่อจะมาก็ต้องขอเชิญนะครับ ถ้าจะมาชมให้มาช่วงสักห้าโมงแลงครับพี่น้อง เพราะว่าวิวจะสวยงามครับ แต่ค่าส้มกะ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับ ด้านพูนคือ บี ที เอส ช่องนนทรีครับ ตรงหน้าก็คือ Diamond Tower ครับโอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับชมครับ ถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เนาะเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ไม่ขอขึ้นไปนะครับ สวยจริงๆ King Power มหานครครับโอเคนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย